ให้หนูวาดกรอบก่อนนะคะหนึ่ง หนึ่งนิ้วนะคะ หนึ่งนิ้ว วาดไว้เลยของกระดาษหนูอะหนึ่งนิ้วแต่นี่ครูสมมุติว่าวาดแล้วนะหนึ่งนิ้วนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ครูหมายความว่าหนูว่าวาดลงมาเลย เป็นเส้นตรงๆอย่างเงี้ย ไม่รู้หรอกว่ามันจะจะก้าวก้าวไซส์หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าใช้ตัวนี้ค่ะ เหมือนสมมุติว่าเป็นบรรทัดหนูอะนึกออกไหมคะ นึกออกไหมสมมติว่าหนึ่งส่วนอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ นึกออกไหมคะหนึ่งส่วนอย่างเงี้ยหนูทำอย่างเงี้ย ทำอย่างเงี้ยลูกเข้าใจปะ ที่ครูพูดให้หนูทำแบบนี้กับไม้บรรทัดหนูนะ ในกระดาษนะ
ครับ
ทำแบบนี้ กี่ส่วนละ กี่ส่วนแล้วคะ กี่ส่วนแล้วคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ดแล้วค่ะ อ๋อแค่เก้าใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ ส่วนที่หนึ่งอยู่นี่ สอง สาม โอ๊ยโทษ สี่แหมพออายุห้าสิบเขียนแต่เลขห้าเลยนะเนี่ย หก
ตกใจหวย
เจ็ด แปดเก้า นี่ เพราะฉะนั้นหนูไม่จำเป็นต้องวัดเส้นยืน ให้หนูลากลงมาแล้วก็ใช้ตัวเนี้ยตึ๊ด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 ให้ครบเก้าส่วน หุ่นที่เราใช้วาดหุ่น หุ่น action เนี่ยหุ่นนางแบบก็ใช้เก้าส่วนถ้าหุ่นคนนะมันแปดส่วนครึ่ง นะคะถ้าหุ่นที่เป็นลักษณะ action เนี่ยมันเก้าส่วน อันดับแรกเนี่ยเป็นส่วนอะไรคะเป็นส่วนหัวหนูดูดีๆนะวาดกลมๆดีๆนะ นี่หัว พอเป็นหัวเสร็จแล้วเนี่ยตัวนี้ตัวส่วนที่สองเนี่ย ตัวส่วนที่ส่วนที่สองให้หนูแบ่งเป็นสามส่วน
แบ่งเป็นสามส่วน
ใช่ แบ่งเป็นสามส่วน โอเคนะ
ครับ
จำนะเป็นสามส่วน ตรงนี้ ให้ออกมาตรงนี้ตรงนี้สองส่วนของตรงนี้อยู่ตรงไหน ให้หนูออกมาตรงนี้ สองส่วนก็คือ ไหล่ อธิบายนะสองส่วนออกมาหนูดูให้เท่ากันนะ เราก็จะพยายามที่จะจำความแม่นมันไว้ นะอย่างนี้นะ จำแล้วนะครูลบนะ
ครับ
ครูลบนะ
ครับ
รู้แล้วนะว่ามันออกยังไงทำไมถึงออกเท่านั้นอาจารย์หนูหนูวาดไปเรื่อยได้ไหมมันก็ไม่สมส่วนไง โอเคนะครูลบนะ
ครับ
ตรงนี้ ตรงนี้เทียบเท่ากับ
คอ
ไหล่ ตรงนี้เทียบเท่ากับความสูงยาวของ คอ ตรงนี้ที่ออกมาสองส่วนจำได้ไหมคะ หนูจะต้องออกไหล่มา เท่ากับสองส่วนที่หนูวาดไว้ เข้าใจยัง ปลายไหล่นี่มันก็กับสองส่วนไง นึกออกไหมคะ โอเคไหม มองเห็นไหมข้างหลัง มองเห็นไหมลูก มองเห็นไหมข้างหลัง ถ้าไม่เห็นมานั่งข้างหน้า ใกล้ๆ มากระดานมันก็จำกัดน้อยเล็กเอาแค่นี้นะ เพราะฉะนั้นต่อไป ส่วนที่เป็นเอว
คุณช่วยค่ะ
ส่วนที่เป็นเอว เอวหนูออกมาเท่าไหร่ตรงนี้ เอามาหนึ่งส่วน ตรงนี้หนูต้องวาดกลับเข้ามา หนูต้องวาดกลับเข้ามา แล้วใส่กระสุนไว้
เป็นเข็มขัด
ใส่กระสุนไว้ เพราะวาดเป็นอะไรนะ หุ่นยนต์เนี่ย อันนี้หนูเห็นไหม ว่างเท่าไหร่
สองส่วนเท่าไหร่
สองส่วนเท่าไหร่ ถูกต้อง กลางออก เท่ากับสองส่วนเท่าไหร่ ตรงนี้ที่เราแบ่งสามส่วนเอาหนึ่งส่วนนะอยู่ตรงนี้ กลางออก ตรงนี้ก็กลับมา นี่ก็กลับมา ตรงนี้ใส่กระสุนไว้อีก ตรงนี้ใส่กระสุนไว้อีก ต่อไปความเป็นขามันอยู่ที่เข่ามันอยู่ตรงช่วงเส้นที่ เส้นที่หก ใส่กระสุนไว้ นะกลมๆ เพราะว่าเรายังไม่แน่ใจว่าเราจะวาดสวยหรือเปล่า พอหนูวาด action หนูก็ใส่พอหนูวาดเก่งแล้วหนูก็ลืด พอหนูวาดเป็นเส้นเดียวกันมันก็เป็นหุ่นเลยนึกออกไหม ตอนนี้เราไปทีละช่วงทีละช่วงทีละจังหวะจังหวะจังหวะ นะ พอมานี้หนูก็เหมือนกันหนูก็ลงมานะ ขาใหญ่ไปหน่อย ขาเล็กนิด นะ นี่ ตรงนี้ก็รับบิดอีกกลมอีก ไม่ต้องไปซีเรียสว่ามันจะสวยหรือไม่สวยก็ช่างมัน พุงออกหน่อยนึง อันนี้ครูจะมีสอนในวาดรายละเอียดนะคะ
คุณว่าก็พอมันหนึ่งหนึ่งยกไปแล้ว
ประมาณแบบนี้ นะคะ ตรงนี้เป็นอะไรคะใส่กระสุนอีกเป็นอะไรคะ เออนี่เป็นกระสอบไง เป็นหุ่นยนต์เลยค่ะเอานะคะหุ่นยนต์เลยนะคะต่อกันตรงนี้เป็นมือค่ะ นี่คือก่อนที่มันจะเป็นอย่างอื่นได้มันต้องเป็นอย่างนี้ก่อน นะคะ นี่ค่ะ เอาประมาณนี้ ประมาณนี้ อันนี้ก็เรียกว่าหุ่นแท่ง แล้ว ครูให้หนูจำอะไรให้หนูจำตัวเลขหกคือเข่า สะโพกคือสี่ เอวคือสาม อกคือสอง พอเป็นอกมันก็เป็นหน้าตานี้นะอกคือสอง ส่วนที่หนึ่งคือ หัว จำไว้นะออกข้อศอก จำไว้นะออกข้อศอกเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเป็นชิ้นทฤษฎี ว่าวาดตัวนี้แบ่ง นะคะ เอาอนุญาตให้ถ่ายรูปได้ถ้าไม่แน่ใจ